ความทุกข์จากการยึด บางครั้งความทุกข์ไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มาจากการที่เรายึดมันไว้ต่างหาก การยึดติดคือกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่งของมนุษย์ มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าเราควบคุมชีวิตได้ แม้ความจริงจะไม่ใช่แบบนั้นเลยก็ตาม การเกาะเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคตทำให้เราหลงลืมสิ่งเดียวที่มีอยู่จริง นั่นคือปัจจุบัน เรายึดความคาดหวังว่าสิ่งต่างๆ ควรจะเป็นไปตามภาพในหัวของเรา เช่นเราควรได้งานที่ดี มีความรักที่มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามคาด เรากลับรู้สึกผิดหวัง โกรธ หรือรู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรม ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ของการยึดมั่น บางคนยึดติดกับคำพูดหนึ่ง คำในอดีต ที่ใครบางคนเคยพูดไว้ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่คำคำนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในใจ ยึดไว้เหมือนหินก้อนหนักที่แบกไว้ทุกวัน เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหนักแค่ไหน เพราะเราไม่เคยปล่อยมันลงเลย ยึดความกลัวไว้ว่า ถ้าปล่อยแล้ว เราจะไม่มีอะไรเหลือ ยึดความโกรธไว้เพราะคิดว่ามันคือพลัง แต่ลึกๆแล้วมันกัดกินใจเราช้าๆทุกวัน เรายึดคนบางคนไว้ ทั้งที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว อาจจะจากไปแล้วหรือเปลี่ยนไปเป็นคนละคน แต่ใจเรายังไม่ยอมรับความจริงนั้น เรายังเก็บเขาไว้ในหัว ในใจและในความคาดหวังที่ไม่มีวันเป็นจริง เรายึดตัวตนของเราในอดีต ความสำเร็จครั้งหนึ่ง ความผิดพลาดครั้งหนึ่ง หรือภาพจำที่เคยเป็นและไม่อยากเปลี่ยน ทั้งที่ชีวิตตอนนี้เรียกร้องให้เราเติบโต เป็นคนใหม่และเดินหน้าต่อ และยิ่งเรายึดแน่น เราก็ยิ่งทุกข์ เพราะชีวิตไม่เคยหยุดเดิน แต่ใจเราหยุดอยู่กับบางช่วงเวลา บางความรู้สึกและบางคนที่ผ่านไปนานแล้ว การยึดคือการใช้พลังทั้งหมดไปกับการดึงบางสิ่งให้อยู่กับเรา แม้มันไม่ควรอยู่แล้ว พลังที่ควรเอาไปใช้กับการเยียวยา การสร้างใหม่หรือการก้าวเดิน กลับหมดไปกับการยื้อ และเมื่อเราเหนื่อยล้าโดยไม่รู้สาเหตุ บางทีมันอาจไม่ใช่เพราะชีวิตมันยาก แต่เพราะใจเรายังยึดแน่นอยู่กับบางอย่าง ที่ควรปล่อยไปนานแล้ว เรื่องราวของการปล่อย มีผู้ฟังคนหนึ่งชื่อว่ามิน เขาเล่าให้เราฟังว่าหลังจากพ่อจากไปกระทันหันมินเปลี่ยนไป เขาแบกความรู้สึกผิดความเสียใจและคำว่า ถ้ารู้งี้ตลอดเวลา ในช่วงปีแรก เขาปล่อยให้อดีตหมุนวนอยู่ในใจทุกครั้งที่นึกถึงพ่อ เขานึกถึงสิ่งที่เขาไม่ได้ทำมากกว่า สิ่งที่เขาเคยทำ เขาคิดถึงโทรศัพท์ที่ไม่ได้โทรกลับวันที่เขาหงุดหงิดใส่พ่อ โดยไม่มีเหตุผลและคำพูดดีๆที่เขาอยากพูด แต่ก็ไม่ได้พูด จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเดินผ่านร้านกาแฟที่เคยไปกับพ่อเพลงเก่าเพลงหนึ่งดังขึ้น มันเป็นเพลงโปรดของพ่อ และในวินาทีนั้นเขาก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก มันไม่ใช่เพียงน้ำตาแห่งความเศร้า แต่มันคือการระเบิดของความรู้สึกที่เขาเก็บไว้มานานแสนนาน ในน้ำตานั้นมีทั้งความคิดถึงความเสียใจและการให้อภัยทั้งต่อพ่อและต่อตัวเอง หลังจากวันนั้นมินเริ่มเปลี่ยนเขาเริ่มเขียนจดหมายถึงพ่อทุกวันพูดในสิ่งที่เขาไม่เคยพูด ขอโทษในสิ่งที่เขาคิดว่าผิดและขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ผ่านไปหลายสัปดาห์เขาเริ่มสังเกตว่าความรู้สึกแน่นในอกที่อยู่กับเขามาตลอด มันค่อยๆจางลง เขาเริ่มหัวเราะง่ายขึ้น นอนหลับลึกขึ้น และใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยใจที่เบาลง เขาบอกกับเราว่า ผมยังรักพ่อเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่แบกความรู้สึกผิดไว้ และผมรักแบบที่ไม่ต้องร้องไห้ตลอดเวลา เรื่องของมินอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับบางคน แต่สำหรับเขามันคือการเกิดใหม่ทางใจ เป็นการยอมรับว่าอดีตไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรากับอดีตนั้นได้ การปล่อยจึงไม่ใช่การลืม แต่คือการอยู่กับความทรงจำนั้นอย่างสงบ โดยไม่ให้มันควบคุมเราอีกต่อไป และเมื่อเราเริ่มปล่อย เราจะค้นพบสิ่งใหม่ในตัวเองเสมอ ความอ่อนโยน ความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และเหนือสิ่งอื่นใดการให้อภัย เพราะเมื่อเราให้อภัยตัวเองได้ เราจะรักตัวเองได้ง่ายขึ้น และเมื่อเรารักตัวเองได้ เราก็จะมีพื้นที่ในใจพอสำหรับการรักคนอื่นอย่างแท้จริง นั่นแหละคือพลังของการปล่อยในทางพุทธศาสนา การยึดมั่นถือมั่น หรือที่เรียกว่าอุปาทาน คือรากของความทุกข์ทั้งปวง เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นหนึ่งในเหตุแห่งทุกข์ เรายึดสิ่งต่างๆว่าเป็นของเรา เป็นตัวตนของเรา ทั้งที่แท้จริงแล้ว ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง อุปาทานแบ่งออกเป็นสี่รูปแบบได้แก่ กามุปาทาน ยึดติดในกามคุณ ความสุขจากรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสและสิ่งที่พึงใจ ทิฏฐุปาทาน ยึดติดในความเห็น ความเชื่อที่เรายึดถือว่าเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียว ศีลัพตุปาทาน ยึดติดในศีลพิธีกรรม หรือความเชื่อที่ว่าการกระทำบางอย่างจะให้ผลตามต้องการ อัตวาทุปาทาน ยึดติดในตัวตน เชื่อว่ามีเราเป็นแก่นแท้ไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อใดที่ใจเรายึดรูปแบบเหล่านี้ไว้แน่น เมื่อนั้นความทุกข์ย่อมเกิดขึ้น เช่น ยึดติดกับภาพลักษณ์ของตัวเอง เราก็จะกลัวคำวิจารณ์ ยึดติดกับคนรัก เราก็จะทุกข์เมื่อเขาเปลี่ยนไป ยึดติดกับความคิด เราก็จะไม่เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ พุทธธรรมจึงชี้ให้เราเห็นความจริงพื้นฐานของชีวิตผ่านหลักไตรลักษณ์คือ อนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงเสมอ ทุกขัง ทุกสิ่งมีความทุกข์ เมื่อเรายึดอนัตตา ทุกสิ่งไม่มีตัวตนถาวร ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราโดยแท้ เมื่อเรามองโลกผ่านไตรลักษณ์ เราจะเห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต เป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลง การพยายามเก็บทุกอย่างไว้ จึงเป็นการฝืนธรรมชาติ และนั่นคือที่มาของความทุกข์ ลองนึกถึงใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้หลุดจากกิ่งไม้ ไม่ใช่เพราะต้นไม้ไม่รักมัน แต่เพราะถึงเวลาที่มันต้องไป เพื่อให้สิ่งใหม่ได้เกิดขึ้น การปล่อยวางจึงเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต แม้แต่พระพุทธเจ้าเอง ยังทรงสละสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต คืออาณาจักร ครอบครัวและฐานะ เพื่อออกแสวงหาความจริง และเมื่อท่านพบทางพ้นทุกข์แล้ว ท่านก็ไม่หวงแหน แม้คำสอนของพระองค์ ท่านสอนให้ศิษย์ไม่ยึดติด แม้แต่ในธรรมะเองด้วยซ้ำ คำว่าธรรมะแปลว่าสิ่งที่ตั้งอยู่ตามธรรมชาติ และธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิตคือความเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้อย่างถาวร การปล่อยวางจึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการกลับมาอยู่กับธรรมชาติของสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็น ในทางปฏิบัติ การฝึกสติ สติปัฏฐาน เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราเห็นความจริงขณะเกิดอุปาทาน เมื่อเรารู้เท่าทันอารมณ์ ความคิด ความอยาก หรือความกลัวที่เกิดขึ้น เราจะสามารถเลือกตอบสนองอย่างมีสติ แทนที่จะปล่อยให้การยึดครอบงำใจ การภาวนาสมาธิ ก็เป็นอีกวิธีที่ทำให้ใจเราสงบ พอจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งได้ชัดขึ้น เมื่อเรานั่งนิ่งๆ เราจะเห็นว่า แม้แต่ลมหายใจของเรายังไม่เหมือนเดิมในแต่ละช่วง ทุกอย่างผันแปร ไม่มีสิ่งใดแน่นอน การเห็นเช่นนี้บ่อยๆ จะค่อยๆคคลายความยึดในใจโดยธรรมชาติ พระอาจารย์หลายท่านมักสอนว่า ไม่ต้องพยายามปล่อยวาง แต่จงเห็นให้ชัด แล้วมันจะปล่อยไปเอง เพราะแท้จริงการปล่อยวางไม่ใช่การบังคับ แต่คือผลของความเข้าใจ คนที่เคยสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิต และสามารถเยียวยาใจได้ มักจะพูดว่า ตอนแรกฉันคิดว่าฉันไม่มีวันผ่านไปได้ แต่วันหนึ่ง ฉันก็เริ่มยิ้มได้อีกครั้ง นั่นคือธรรมะในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่หลักคำสอนในตำรา ดังนั้น ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของพระ หรือคนดีเพียงไม่กี่คน แต่เป็นเส้นทางที่มนุษย์ทุกคนเข้าถึงได้ หากเราเปิดใจและยอมรับว่าชีวิตมันมีจังหวะของมัน มีการมา การไป การเกิดและการดับ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเปลี่ยนแปลง โดยไม่ฝืน ไม่ยึด และไม่ต่อต้าน เราจะสัมผัสได้ถึงอิสรภาพในใจอย่างแท้จริง อิสรภาพนั้น ไม่ใช่การมีทุกอย่างที่ต้องการ แต่คือการไม่ต้องการอะไรจนทำให้ใจทุกข์อีกต่อไป การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการยอมให้สิ่งใหม่เกิดขึ้นในหัวใจเรา หลายคนกลัวการปล่อย เพราะคิดว่ามันคือการเสียเปรียบ การล้มเหลว หรือการยอมจำนน แต่แท้จริงแล้วผู้ที่ปล่อยวางได้คือผู้ที่กล้าหาญที่สุด เพราะเขาเลือกที่จะไว้วางใจในกระแสของชีวิต เลือกที่จะไม่ต่อสู้กับสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ และเลือกที่จะดูแลหัวใจตัวเองอย่างอ่อนโยน ชีวิตใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะสิ่งรอบตัวเปลี่ยนแปลง แต่มันเริ่มขึ้นเมื่อใจเราเปลี่ยน ทัศนคติเราเปลี่ยน และความรู้สึกของเราต่อสิ่งต่างๆ เปลี่ยน ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม จึงไม่ได้แปลว่าเราต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์เสมอไป บางครั้งมันคือการใช้ใจเดิม มองโลกด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป และนั่นแหละ คือความงามที่แท้จริงของการปล่อย คุณอาจยังไม่รู้ว่า ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม อาจงดงามกว่าเดิม ถ้าคุณยอมปล่อย หากคุณรู้สึกว่ามีบางอย่างในใจที่ควรปล่อย ขอให้ตอนนี้เป็นการเริ่มต้น คุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในทันที แค่ยอมรับว่าสิ่งนั้นเคยมีคุณค่า และตอนนี้มันอาจถึงเวลาที่คุณจะวาง ขอให้การปล่อยวางเป็นประตูสู่การเติบโตใหม่ในหัวใจคุณ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวแห่งการตื่นรู้และการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ที่ PODCAST คิดเปลี่ยนเติบโต หากชอบตอนนี้ฝากกดติดตามและแชร์ให้คนที่คุณรักได้ฟัง บางทีเสียงหนึ่งอาจเปลี่ยนวันที่เหนื่อยล้าให้กลับมามีแสงได้อีกครั้ง แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ